ต้องมีคนสตาร์ทรถให้สตาร์ทไม่เป็นสวัสดีค่ะ ไป ขี่ข้างเดียวได้ไหม
ขึ้นถนนก่อน
<laughs> ทางไหนอะ ทางไหนเร่ง <laughs> สัตว์ใจใจทุ่ม อืม เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ ขึ้นถนนก่อนแป๊บเดียว ไปเลยเอาไปเลย โอ้เด็กๆเยอะเด็กๆเยอะ ไปไป เตะโมเด้อเตะโมชอบชอบ โอ้ย โอ้ยงูดอกไม้สวย วัววัววัวเด็กๆหลบเด้อเด็กๆหลบนะคะหลบนะหลบแป๊บนึง <laughs> หลบหลบนะหลบนะ อืมไปเด็กเต็มถนน กลุ่มนี้เด็กโซเด็ก คุมนี้เด็กเด็กคุมซอย เอาหมากไปให้ยาย อืม ไปเด้อไปเด้อ นะ อืม เด็กซุมซอยไปบ้านพี่ชาย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูสกูตเตอร์สกูตเตอร์ เคยปั่นแต่จักรยานมาปั่นโมเอมาขับมอเตอร์ไซค์บ้าง ยังเป็นป่าธรรมชาติอยู่ นี่ เอ๊ะเอ๊ะใครใคร ใครเนี่ย ไม่ได้ไปกับลุงเหรอ นี่ใครยืนอยู่ อย่าเห่าคนสวย อย่าเห่า มาแล้วมาแล้วอย่าเห่าอย่าเห่า ว้าย มาเห่าทำไมเล่า ดูมา ลองจะเสียงลุง ร้องเสียงหลง น้องแชมป์มาลองมาขับไหมอ่ะ ลองมาขับไหม นี่บ้านพี่ชาย บ้านพี่ชาย ต้นตะขบนี่คือต้นนี่คือต้นตะขบยาเฮา ยาเฮายาเฮา สวยป่านนี้มาเฮาอีก <laughs> ต้นตะขบ เอาหมากเอาเอาพลูมาให้ยายเอาหมากพลูให้ยาย ยายา กลัวหมาใช่ไหม ดูต้นไม้ก่อนดูต้นไม้ดูต้นไม้อืม ฮะ เป็นไง
ครับสวัสดีครับ เขียวเขียว
อันนี้พี่สะใภ้พี่สะใภ้
เขียว
ยา
เรียกมันเลยเขียว
เขียวเขียว
เขียว
โอ้โห บนอะไรเนี่ย สวยอ่ะ หน้าใหญ่
เขียว
ใหญ่โน่นน่ะ
ง่วงคุยเลยเนาะ
อ๋อ
มาเรียกมันเลยเขียว
ไป ไปดูต้นไม้ก่อน ไปดูต้นไม้ก่อน เดี๋ยวพาดูต้นไม้ก่อน โอ้
เขียว
สวยนะเนี่ย โอ้ต้นไม้เยอะเลย
นู่นมานู่นน่ะเลยทำ
ต้นไม้เยอะเลยต้นไม้ ว้าว อืมบ้านเราชอบต้นไม้อยู่นู่นนี่ดูบอล
เขียวมันล่อไปตอนนี้มา
บอล บอล
นั่นแต่เลย
บอลนี่
นี่แหละที่แม่ต้นกล้าที่ออยโมนี่ถ้าให้มาเนี่ย
เนาะ
แต่ยังไม่ได้ใส่อันนั้น
เออ สับปะรดด้วย อืม หลากหลาย สวย นี่บ้านพี่ชาย นี่ อือหืออือหือ อือหือ อืม อ๋อนี่ นี่มาต้นไม้เป็นไง สวย อืม อือหือ มาดงถูกดงแล้วดงต้นไม้
เรามาทำอะไรบ้านเรา
หืม
ทำอะไร
มาเอาหมากมาให้ยาย
ฉันมาเดินเล่น
ฉันมาเดินเล่นพาฉันเดินเล่น
เปล่าแค่มาเดินเล่นแม่มาทำอะไร
แม่มาถ่ายรูปจ้ะแม่มาถ่ายคลิป ธรรมดาเนาะแม่ชอบต้นไม้ดูนี่ไงบกระบองเพชรน้องแชมป์มาดู บองเพชรหัวใจก็มี อืม มีหลายหลายพัน ซื้อหินมาใช้มาใส่ใช่ไหม นี่เป เปนี่น่านอนนะน้องแชมป์นอนเนี่ยเปอย่างนี้เนาะนอนสบายดูดิ อือหือเยอะเลยต้นไม้ เดี๋ยวเอานี่ไปให้ยายก่อน อืม ไหนยาย ไหนยาย แชมป์จะยืมจักรยานไปปั่นเล่นหน่อย เอาใหญ่
ไม่ใช่จักรยานหรอกจักรยาน
มียะมีมันนี่ไหมนี่